สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งทาง Up Comment นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง State Quarantine ในประเทศไทย โดยทางต้นเรื่องมาจาก Channel ที่มีชื่อว่า David Koo นะครับ เป็นชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ จากวิดีโอนี้ที่ชื่อว่า State Quarantine in Thailand My Story and Experience คุณเดวิดได้พูดไว้ดังนี้นะครับ นี่เป็นประสบการณ์และเรื่องราวของผมในช่วงเวลาที่ผมอยู่ในเขตกักกันของประเทศไทย บุคคลต่างๆที่เข้าร่วมการกักกันของประเทศไทย อาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เนื่องจากมีโรงแรมฐานทัพและสิ่งอำนวยความสะดวกที่แตกต่างกัน ซึ่งจะรองรับผู้คนสำหรับการกักกันของรัฐ วิดีโอนี้ทำหน้าที่เป็นบันทึกประจำวัน ในระหว่างที่ผมอยู่ที่นั่น และผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อบางคนที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการกักกันของรัฐบาลไทยในประเทศไทย ประสบการณ์ส่วนตัวของผมรู้สึกดีมาก และผมชอบเวลาที่นั่น ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและอยู่อย่างปลอดภัย ขอให้สนุกในการเดินทางและถ่ายภาพนะครับ ครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ จะแสดงถึงคุณเดวิดได้เดินทางมาถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ผ่านขั้นตอนต่างๆที่ทางการไทยเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็ขึ้นรถเดินทางไปพัทยาเพื่อไปกักตัวเป็นเวลา 14 วันนะครับ ในวิดีโอคุณเดวิดก็เล่าถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ บรรยากาศความรู้สึกแล้วก็ถ่ายทำอาหารบรรยากาศ แล้วก็พูดถึงเรื่องต่างๆ จนถึงวันสุดท้ายที่เดินทางออกจากที่กักกันตัวนะครับ เพื่อเดินทางกลับ วิดีโอความยาว 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับสถานที่กักตัวในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคำอธิบายเช่นเดิมนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้ และมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานที่กักตัวในประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกครับ แท้จริงแล้วผมเคยอยู่ในสถานกักกันเช่นนี้ในพัทยา ผมไม่สามารถแม้แต่จะดื่มนมสด มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอให้ทุกคนปลอดภัย คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมกำลังค้นหาคลิป State Quarantine ของไทย ในขณะที่ผมยังอยู่ในเนเธอร์แลนด์ และผมก็พบกับคลิปของคุณ ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ผมเดาว่าคุณในอาศัยอยู่ที่ถนน เนื่องจากคลิปของคุณ ผมจึงได้เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าพัก ซึ่งผมมองว่าผมจะได้ไปพักที่โรงแรมเดียวกับคุณ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของการกักตัว น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ห้องที่มีระเบียงและหน้าต่างหันไปทางด้านถนนด้วย หน้าต่างยังปิดอยู่ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือผมสามารถเห็นทะเลที่ขอบฟ้าได้เล็กน้อย และผมสามารถมองเห็นและได้ยินเสียงจากถนน ดังนั้นผมจึงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวมากนัก ขอบคุณสำหรับคลิปสวยๆ เจอกัน มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมจะกลับไปหาภรรยาและลูกๆในเดือนตุลาคม นี่เป็นส่วนที่ดี การเตรียมการสำหรับการกักกันตัวของคุณขอขอบคุณมากจากฮอลแลนด์เช่นเดียวกัน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ผมอยู่โรงแรมเดียวกับคุณ เป็นวันที่ 3 แล้วสำหรับการกักตัว ขอบคุณมากสำหรับการแบ่งปัน มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ มีความสุขที่ได้เห็นคุณกินอาหารอย่างอร่อยอร่อย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการกักตัวที่ดีที่สุดที่เคยดูมา มันยากที่จะทำ แต่ว่าคุณทำมันได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ก็มาตั้งคำถามไว้นะครับ นี่คือที่กักกันตัวสำหรับคนไทยเท่านั้นหรือเปล่า ซึ่งทางคุณเดวิดเจ้าของช่องนะครับ ได้เข้ามาเขียนตอบไว้ว่า ที่นี่เป็นที่กักกันตัวในประเทศไทย มีไว้สำหรับทุกคนที่เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติ และนอกจากนี้ยังมีชาวต่างชาติที่สถานกักกันตัวด้วย หวังว่านี่จะช่วยได้ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ก็มาตั้งคำถามไว้ว่า เราได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากห้องของเราไปที่ห้องของเพื่อนของเราได้หรือเปล่า ซึ่งทางคุณเดวิดนะครับ ก็ได้เข้ามาตอบว่า เท่าที่ฉันรู้นะ จะอนุญาตให้ทำก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณ และห้องของบุคคลนั้นต้องอยู่ติดกับห้องของคุณอย่างแท้จริง มิฉะนั้นคุณจะไม่ได้รับอนุญาต คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็เป็นการตั้งคำถามอีกเช่นเดียวกันนะครับ สถานที่กักกันตัวในประเทศไทยมันฟรีหรือเปล่า จากการค้นหาของฉันดูเหมือนว่าจะต้องจ่ายขั้นต่ำ 35,000 บาทต่อคน ฉันพยายามจะมาโรงเรียนในประเทศไทย แต่พวกเขาบอกว่าการกักกันนั้นแพงเกินไป ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ทางคุณเดวิดได้เข้ามาตอบคำถามว่า จากประสบการณ์ของฉันมันฟรีนะ แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณสามารถติดต่อสอบถามสถานทูตไทยในประเทศของคุณได้ตลอดเวลาล่ะ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อไปครับ คุณมีเงินเยอะมาก ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ มีผู้มาเขียนต่อคอมเมนต์ไว้ว่า ทำไมสถานที่กักกันตัวในประเทศไทยสำหรับทุกๆคนถึงไม่ต้องจ่ายเงิน และมีอาหารฟรีสำหรับทุกๆคน แล้วก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์นะครับ ไม่นะ สถานที่กักกันตัวในประเทศไทย รัฐบาลจ่ายให้ทุกอย่างในช่วง 14 วันที่คุณอยู่ ไม่มีอะไรที่เหมือนกับอเมริกาที่เย็นชาหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ ทางเจ้าของช่องคุณเดวิดได้เขียนมาตอบว่า 14 วันเป็นเวลาที่ยาวนาน ในตอนท้ายของวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย แต่สำหรับที่พักก็ไม่เลวเช่นกัน มันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับทางการแพทย์ เพราะว่าคุณจะถูกแยกออกจากผู้อื่น และจะต้องทำการทดสอบโควิด-19 2 ครั้ง เหตุผลที่ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทั้งหมดอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันมาจากผู้ที่เพิ่งเข้ามาจากต่างประเทศ ฉะนั้นจะไม่มีผู้ป่วยในประเทศไทยนอกสถานที่กักกันของรัฐ และนอกจากนี้มันยังมีไว้สำหรับชาวต่างชาติ อย่างไรก็ตามสำหรับชาวต่างชาติที่จะต้องเดินทางเข้ามาในประเทศไทย จะต้องแจ้งเหตุผลที่สำคัญในการเข้าประเทศ เช่นคุณมีครอบครัวอยู่ที่นั่น คุณแต่งงานอยู่ที่นั่น คุณทำงานอยู่ที่นั่น หรือคุณทำงานในประเทศไทย หรือว่าคุณเรียนหนังสืออะไรก็ตาม ชาวต่างชาติยังไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้ หากเหตุผลเพื่อเดินทางดีไม่เพียงพอ ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์ต่างชาตินะครับ ที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานที่กักกันตัวในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต้นทางไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ แนะนำอยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูนะครับ เขาถ่ายทำวิดีโอได้ค่อนข้างดีเลย เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการกักตัว State Quarantine ในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิจนถึงออกจากสถานที่กักกันตัวนะครับ ด้วยวิดีโอที่ความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จะเห็นทุกๆอย่างเกี่ยวกับบรรยากาศในสถานที่กักกันตัวครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ